จะทำก๋วยเตี๋ยวกินเองทั้งทีก็ต้องเลือกหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ถึงจะกินก๋วยเตี๋ยวได้อย่างสบายใจแบบนี้ วันนี้ฉันขอแนะนำหม้อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้เลยค่ะ
หม้อก๋วยเตี๋ยว แวลู่ แม็กซ์ จาก Seagull
ตัวหม้อก๋วยเตี๋ยวของ Seagull เนี่ยปั๊มขึ้นรูปด้วยสเตนเลสสตีลชิ้นเดียวทำให้แข็งแรงแล้วก็ทนทาน ดูนี่สิคะไร้รอยต่อจริงๆ และก็ปลอดภัยไร้สารตะกั่วเพราะเชื่อมแผ่นกั้นด้วยแสงเลเซอร์ทำให้ไม่มีอันตรายจากสารตะกั่วอย่างแน่นอน เลือกหม้อก๋วยเตี๋ยวทั้งทีต้องเลือกหม้อที่ได้รับมาตรฐานมอกถูกต้องตามกฎหมาย มั่นใจปลอดภัยเมื่อสัมผัสกับอาหาร เริ่มจากการต้มน้ำซุปกันก่อนเลยนะคะ ตัวของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทุกคนสามารถทำตามสูตรที่ทุกคนชอบได้เลยค่ะ ตัวช่องน้ำซุปเนี่ยก็ขนาดใหญ่กำลังดีกินกับครอบครัวได้สบายๆเลย ดูนี่นะคะ แผงกั้นช่องปิดสนิทไม่รั่วซึมระหว่างช่อง ไม่ต้องกังวลว่าน้ำซุปจะรั่วไหลไปหากันเลยละค่ะ มาค่ะ ได้เวลาลวกก๋วยเตี๋ยวกันแล้ว นี่เลยค่ะ ฉันใช้ตะกร้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว สิบเอ็ดเซนติเมตรด้ามยาวจาก Seagull ตัวนี้เลยค่ะ ด้ามจับกระชับมือ เมื่อลวกหรือแช่ไว้นานๆก็สามารถจับด้ามได้โดยไม่ร้อนมือ เพราะว่าด้ามจับเป็นไม้จับถนัดไม่ลื่นหลุดมือด้วยละค่ะ ใส่ผักแล้วก็เส้นที่ทุกคนชอบลงไป สามารถสะเด็ดน้ำได้แรงๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะตัวตะกร้อและด้ามทำจากสเตนเลสสตีลหนาพิเศษแข็งแรงทนทานไม่หักงอนำเส้นใส่ลงไปบนถ้วยนะคะ จากนั้นจะเติมเนื้อสัตว์อะไรเราก็สามารถลวกได้เลย และหม้อก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะ ก็ผลิตจากสเตนเลสสตีลที่มีโครเมียมสูง ต้านทานการเกิดสนิมได้ดี อายุการใช้งานยาวนาน มีหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ดีจริงๆเลยนะคะ feel เหมือนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆเลยนะมาค่ะโต๊ะสี่เอาอะไรคะจะน้ำตกหรือต้มยำฉันทำได้หมดเลยนะ ใครที่สนใจหม้อก๋วยเตี๋ยวแวลูแม็กหรือตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยวสามารถกดซื้อที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ทนทานปลอดภัยไร้สารตะกั่วตอนนี้ขอตัวไป enjoy ก่อนค่ะ